กราบเรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีผู้ที่ให้ความสนใจในการนำเสนองานวิจัยในครั้งนี้ทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวกรรณิการ์ วิสูงเลจากวิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการ Phetkasem ขอนำทุกท่านเข้าสู่การนำเสนองานวิจัยในหัวข้อการพัฒนาความสามารถในการสร้างนวัตกรรม ด้วยการจัดการเรียนรู้ตามแนวทาง STEAM ศึกษา ของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 1 วิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการ Phetkasem ปีการศึกษา 2565 ค่ะ ความสำคัญและความเป็นมาของปัญหานะคะ เรามีเป้าหมายที่จะตอบสนองนะคะ ทั้งหมด 3 ด้านด้วยกันนะคะ เป้าหมายแรกของเรานะคะ คือเป้าหมายในการตอบสนองในระดับชาติ ได้แก่แผนยุทธศาสตร์ชาติ แผนการศึกษาแห่งชาติ และพระราชบัญญัติการอาชีวศึกษา กลุ่มเป้าหมายที่2นะคะ จะเป็นเป้าหมายของวิทยาลัยของเราค่ะ และเป้าหมายที่3นะคะ เป็นเป้าหมายของผู้สอนนั่นเองค่ะ สำหรับเป้าหมายแรกนะคะ เพื่อที่จะตอบสนองนะคะ แผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนะคะ ด้านการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมที่เน้นส่งเสริมพัฒนานวัตกรรมให้ครอบคลุมทุกด้านค่ะ และสำหรับแผนการศึกษาแห่งชาตินะคะ ยุทธศาสตร์ชาติที่2นะคะ การผลิตและพัฒนากำลังคนการวิจัยและนวัตกรรม เพื่อสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันระหว่างประเทศ รวมถึงมุ่งเน้นให้ผู้เรียนทุกคนนะคะ เป็นผู้ที่มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 และในพระราชบัญญัติการอาชีวศึกษา พุทธศักราช 2551 นะคะ ก็มุ่งเน้นให้จัดการเรียนการสอนนะคะ เพื่อตอบสนองนะคะ ตามแผนการศึกษาแห่งชาตินั่นเองค่ะ สำหรับเป้าหมายของวิทยาลัยนะคะ ในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมานะคะ วิทยาลัยของเรานะคะ ได้เข้าร่วมการแข่งขันการประกวดนวัตกรรมนะคะ สิ่งประดิษฐ์นะคะ ในระดับสถานศึกษาอาชีวะเอกชนนะคะ แต่ว่าผลงานของนักเรียนนะคะ ที่ผ่านเกณฑ์นะคะ มีจำนวนลดลงเรื่อย ๆ นะคะทำให้ขีดความสามารถของวิทยาลัยเรานะคะ ที่จะส่งผู้เรียนเข้าประกวดรวมถึงสะท้อนศักยภาพของวิทยาลัยนะคะ ที่จะสร้างผู้เรียนให้เป็นผู้สร้างนวัตกรรมนั้นลดน้อยลงนะคะ จึงมีเป้าหมายในสำหรับวิทยาลัยนะคะ ที่อยากจะพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นผู้สร้างนวัตกรรมได้ และเป้าหมายของผู้สอนเองนะคะ ก็เป็นเป้าหมายที่อยากจะสร้างให้ผู้เรียนเป็นผู้สร้างนวัตกรรม หรือเป็นนวัตกรนะคะ เพื่อที่จะตอบเป้าหมายนะคะ ของวิทยาลัยให้ได้นะคะ เพื่อที่จะสร้างผู้เรียนนะคะ ให้เป็นผู้ที่มีศักยภาพในการสร้างนวัตกรรม แล้วก็เป็นผู้ที่มีความสามารถในการประกอบอาชีพด้านนวัตกรรม หรือว่าเป็นผู้ที่มีศักยภาพในการประกอบอาชีพที่สถานประกอบการต้องการในอนาคตค่ะ และที่สำคัญนะคะ เพื่อจะตอบสนองนะคะ แผนยุทธศาสตร์ชาติ แผนการศึกษาแห่งชาติ และพระราชบัญญัติการอาชีวศึกษานั่นเองค่ะ ค่ะวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ ข้อแรกนะคะ เพื่อเปรียบเทียบความสามารถการคิดเชิงนวัตกรรมนะคะ ก่อนเรียนแล้วก็หลังเรียนค่ะ และข้อที่2นะคะ เพื่อศึกษาความสามารถในการสร้างผลงานนวัตกรรม ระหว่างเรียนแล้วก็หลังเรียนค่ะ กรอบแนวคิดในการวิจัยนะคะ ตัวแปรต้นของเรานะคะ จะเป็นการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางสตรีมศึกษา โดยอาศัยกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม เป็นเครื่องมือในการดำเนินกิจกรรมค่ะ สำหรับตัวแปรตามของเรานะคะ จะเป็นความสามารถในการสร้างนวัตกรรม โดยจะประกอบไปด้วยนะคะ ความสามารถในการคิดเชิงนวัตกรรม และความสามารถในการสร้างผลงานนวัตกรรมนะคะ โดยความสามารถในการสร้างผลงานนวัตกรรม จะประกอบไปด้วยความเป็นนวัตกรรมค่ะ กระบวนการพัฒนานวัตกรรมนะคะ และคุณค่าและประโยชน์ของนวัตกรรมค่ะ กลุ่มที่เราศึกษานะคะ จะเป็นกลุ่มที่เราได้จากการสุ่มแบบเจาะจงนะคะ เป็นนักศึกษาในสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ซึ่งที่เราให้ความสนใจในการศึกษาของกลุ่มนักเรียนในระดับในกลุ่มสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ ก็เพราะเรามองเห็นว่ากลุ่มนี้นะคะ หลังจากที่จบการศึกษาแล้วจะเป็นกลุ่มแรกๆนะคะ ที่มีการใช้ความรู้ด้านนวัตกรรม เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นการเขียนโปรแกรมให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า การสร้างแอปพลิเคชัน เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าค่ะ อันนี้จะเป็นภาพการดำเนินกิจกรรมนะคะ ในการเรียนการสอนรวมถึงการนำเสนองานนวัตกรรมของผู้เรียนนะคะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลของเรานะคะ ตารางแรกจะเป็นตารางแสดงความสามารถในการคิดเชิงนวัตกรรมค่ะ โดยก่อนเรียนนะคะ ภาพรวมนะคะของนักเรียนจะอยู่ที่ 9 คะแนนค่ะ ส่วนหลังเรียนนะคะ คะแนนของผู้เรียนนะคะ เฉลี่ยจะอยู่ที่ 15.53 คะแนนค่ะ ส่วนตารางที่ 2 นี้นะคะ จะเป็นตารางแสดงความสามารถในการสร้างผลงานนวัตกรรมนะคะ โดยค่าเฉลี่ยนะคะของทุกด้านนะคะ ระหว่างเรียนจะอยู่ที่ 18.25 คะแนนค่ะ แล้วก็หลังเรียนนะคะ ในทุกๆด้านจะอยู่ที่ 23.55 คะแนนค่ะ สรุปผลการวิจัยนะคะ ผลการเปรียบเทียบความสามารถในการคิดเชิงนวัตกรรมของนักเรียนนะคะ คะแนนหลังเรียนนะคะ จะสูงกว่าก่อนเรียนนะคะ โดยก่อนเรียนจะมีคะแนนเฉลี่ยที่ 9 คะแนนค่ะ และหลังเรียนจะมีคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 15.53 คะแนนค่ะ ส่วนข้อที่2นะคะ ความสามารถในการสร้างผลงานนวัตกรรมของนักเรียนนะคะ โดยเรามีความมุ่งหวังที่จะให้คะแนนหลังเรียนสูงกว่าเกณฑ์60%นะคะ โดยคะแนนเฉลี่ยระหว่างเรียนนะคะ เท่ากับ 18.25 ซึ่งคิดเป็น60.83% ค่ะ และคะแนนเฉลี่ยหลังเรียนนะคะ เท่ากับ 23.55 ซึ่งคิดเป็น78.50% ค่ะ ความสำเร็จของการทำงานวิจัยในครั้งนี้สำหรับผู้วิจัยและก็ผู้เรียนเองนะคะทำให้กลุ่มผู้เรียนนะคะในสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ทั้งสองกลุ่มจากในภาพนะคะ เป็นผู้ชนะเลิศในการสร้างผลงานนวัตกรรมในระดับสถานศึกษานะคะ จากทั้งสองทีมเลยนะคะ มาจากกลุ่มงานวิจัยของเรานะคะทำให้เขาทั้งสองทีมนะคะกำลังเข้าสู่การประกวดนวัตกรรม Smart Innovation ในปี 2023 นี้นะคะ ข้อเสนอแนะนะคะ ข้อเสนอแนะในการนำผลการวิจัยไปใช้นะคะ หากท่านใดมีความสนใจที่จะ สร้างการคิดเชิงนวัตกรรมให้กับผู้เรียนนะคะการคิดเชิงนวัตกรรมเนี่ยจะต้องเกิดจากการลงมือทำนะคะ การทำซ้ำการทดลองนะคะ ครั้งแรกอาจจะต้องใช้เวลาคิดนานนะคะ ผู้เรียนจะต้องผู้สอนนะคะ จะต้องคอยให้การสนับสนุนส่งเสริมพลังบวกนะคะ ให้กับผู้เรียนให้เกิดความกระตือรือร้น คิดแก้ปัญหาจนสามารถสร้างผลงานนวัตกรรมได้ค่ะ ส่วนข้อเสนอแนะข้อที่2นะคะสำหรับการวิจัยครั้งต่อไปก็ควรจะมีการเปรียบเทียบนะคะ การเรียนรู้ตามแนวทางสตรีมศึกษา กับการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบอื่นๆต่อไปค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ท่านคณะกรรมการทุกท่าน และผู้ที่ให้ความสนใจในการนำเสนองานวิจัยในครั้งนี้เป็นอย่างสูงค่ะ หวังว่างานวิจัยนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับครูผู้สอนในทุกๆท่านนะคะ ในต่อไปในอนาคตต่อไปนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ